ตัวนี้นะคะเป็นผ้าเบรกหน้านะคะ ผ้าเบรกหน้า TOYOTA อัลติส นะคะ 1,600 1,800 นะคะ เครื่อง 1,600 1,800 แล้วก็ Vios นะคะ Vios เครื่อง 1,500 สำหรับปี 2001 นะคะ อัลติส 2001 ถึง 2007 นะคะ ก็ส่วน Vios ก็ปี 2003 โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นคู่หน้า 2 ข้าง 2 ล้อเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชิ้น แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดมีกิ๊บล็อกอยู่ในนี้ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาวัดนะคะ จากปีกนี้มานี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ 116 มิลค่ะ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ดังภาพนี้เลย 48 มิลค่ะ นะคะ ตามนี้เลย แต่ว่าเขาก็จะแบบหน้าตาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ดูไม่ยากนะคะ ขนาดก็อย่างที่วัดให้ดูนั่นแหละค่ะ